สวัสดีค่ะเพื่อนๆเราพบกันอีกแล้วนะคะใน Happy Hour Channel สบายๆสไตล์ที่ผิดง่ายค่ะวันนี้นะคะเพื่อนๆอาจจะเห็นตู้เย็นเหมือนที่เราเคยออกคลิปไปแล้วนะคะคลิปนี้เป็นการไขข้อข้องใจนะคะเนื่องจากคลิปที่แล้วที่เราออกไปประมาณเดือนหนึ่งก็มีคอมเมนต์เข้ามามากมายเลยค่ะนะคะอันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจให้คำแนะนำแล้วก็มีการสอบถามซึ่งหลายๆคำถามเนี่ยบางครั้งเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยและบางคนอาจจะไม่ได้ถามบางคนที่ถามอาจจะยังไม่เคลียร์มากวันนี้จะรวบรวมนะคะคำถามที่เป็นข้อกังวลของเพื่อนๆนะคะอย่างเช่นคอมเมนต์ที่บอกว่าตู้เย็นใบนี้ต้องเสียบปลั๊กไหมนะคะและก็ของที่อยู่ในตู้ มีเชื้อราไหมแล้วก็ขึ้นราไหมสามารถเก็บได้จริงหรือเปล่าแล้วก็ตู้มีกลิ่นเหม็นอับไหมอันนี้ก็เป็นคำถามที่เข้ามามากมายและเปิดตู้แล้วเหม็นไหมคะอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูนะคะทีนี้ก่อนที่จะเปิดให้ดูเนี่ยอยากจะพูดนิดนึงค่ะว่าก่อนที่จะใช้ตู้นี้เป็นตู้สำหรับเก็บสต็อกหรือเก็บ สิ่งเขาเรียกว่าอะไรคะเก็บของที่เป็นอาหารแห้งที่เราใช้ในครัวนะคะเกิดจากที่มีตู้เย็นใบนี้ตอนก่อนที่จะมาเป็นตู้ที่เราเก็บสต็อกของเนี่ยตู้เย็นเดิมนะคะใบเล็กของมันล้นเราก็เลยซื้อตู้เย็นใบใหญ่มานะคะพอมีตู้เย็นใบใหญ่ตู้ใบนี้ยังไม่เสียนะคะยังใช้งานได้ดีอยู่เหมือนเดิมค่ะเราก็ล้างเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดตู้นะคะทิ้งไว้เพื่อให้กลิ่นมันระบายออกเพราะฉะนั้นทั้งความชื้นนะคะแล้วก็กลิ่นของเขาก็หมดเพราะฉะนั้นตู้เนี่ยก็จะแห้งแล้วก็ไม่มีกลิ่นอับนะคะซึ่งเราเตรียมตู้ไว้เพื่อที่เราจะเอาไปบริจาค นะคะหรือว่าเราจะเอาไปให้คนอื่นเขาได้มีโอกาสได้ใช้นะคะแต่ว่าเรามีของที่เราซื้อมาตุนนะคะในช่วงของโควิดค่ะ ก็มันมากแล้วก็ตู้ที่เก็บมันก็ล้นและก็เตรียมว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีจะหาตู้มาใส่สำหรับสต็อกของแต่พอดีพอมองตู้ใบนี้มันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ที่บอกอะค่ะก็เลยเปิดอันนี้เปิดให้เพื่อนๆดูนะคะตู้ใบนี้ใช้งานมาแล้วมากกว่า2ปีค่ะนะคะสาเหตุที่ยังใช้งานได้ดีอยู่แล้วเราจะตอบปัญหาของเพื่อนๆก็คืออันแรกเลยนะคะ ตู้ของเราเนี่ยตั้งอยู่ในครัวค่ะแล้วก็อยู่ในครัวของเราเนี่ยเป็นพื้นที่โล่งโปร่งนะคะอากาศถ่ายเทได้สะดวกแล้วก็ไม่อับไม่ชื้นอากาศก็อุณหภูมิปกติไม่ได้ร้อนนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องดูพื้นที่ของเพื่อนในบ้านของเพื่อนแต่ละที่ค่ะว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็ต้องเช็คดู สิ่งแวดล้อมรอบๆที่เราวางตู้เย็นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตู้เย็นเราไม่อยู่ในที่อับชื้น แล้วก็ของในตู้ทั้งหมดก็เป็นของแห้งทั้งหมดนะคะซึ่งมันมีอายุในการที่จะเก็บเนี่ยระยะเวลาค่อนข้างนานมากกว่า3เดือนบางอย่างมากกว่า6เดือนและบางอย่างก็เป็นปีนะคะและที่เราไม่มีกลิ่นอับชื้นอย่างที่บอกค่ะเพราะว่าตู้นี้นะคะอยากให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะอันนี้ก็คือการใช้งานจริงของเรานะคะ อันนี้ค่ะ ข้าวค่ะเรามีการหุงข้าวทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นตู้นะคะนี่คือข้าวเรามีการหุงข้าวทุกวันตู้ใบนี้ก็เลยมีการเปิดทุกวันค่ะเปิดทุกวันในการที่จะเอาข้าวออกมาหุงและในช่วงระหว่างวันเราก็มีเครื่องชงค่ะก็มีทั้งกาแฟนะคะกาแฟนะคะกาแฟแล้วแต่ยี่ห้อแล้วก็มีเนสวิต้ามีเครื่องชงต่างๆที่บอกเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำขิงด้วยนะคะตรงนี้ก็มีการเปิดระหว่างวันทุกวันเพราะฉะนั้นในทุกวันเรามีการเปิดใช้งานในตู้ตลอดแล้วเวลาเราทำกับข้าวค่ะก็นี่ค่ะน้ำตาลนะคะน้ำตาลทรายอย่างที่บอกค่ะยังมีช้อนอยู่เลยนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะเนี่ยค่ะน้ำตาลปี๊บนี่ให้เห็นค่ะน้ำตาลปี๊บเราใช้งานเราก็จะหยิบออกมาใช้นี่ก็เป็นน้ำอ้อยน้ำตาลอ้อยนะคะก็ใช้งานอยู่เป็นปกตินะคะและโอเคเดี๋ยวขอวางให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะค่ะแล้วก็เกลือค่ะเราก็มีเกลือนะคะเห็นไหมคะเกลือเราก็ยังใช้งานของเราปกติอันนี้เราก็มีเพิ่มเติมเราจะทำน้ำจิ้ม <laughs> อาจจะเป็นน้ำจิ้ม เต้าหู้หรืออะไรเงี้ยเราก็จะซื้อถั่วมานี่ค่ะให้เพื่อนๆเห็นทุกอย่างยังเหมือนเดิมแล้วก็พร่องลงไปนะผงพะโล้อย่างที่คราวที่แล้วแล้วก็พริกรอบนี้ก็มีพริกแห้งเพิ่มก็มีพริกไทยดำนะคะเครื่องชงต่างๆเพราะฉะนั้นตรงนี้อยากให้เพื่อนๆดูนะคะตู้นี้ใช้งานมามากกว่า2ปีนะคะปัญหาในเรื่องของการอับชื้นในเรื่องของกลิ่นเรื่องเชื้อราแล้วก็ของเน่าเสียไม่มีเพราะว่าเราในช่วง 1-2 สัปดาห์เราจะมีการเช็คของสต็อกที่เราเก็บไว้ค่ะว่าอะไรที่หมดบ้างเราก็จะจดรายการแล้วก็ไปหาซื้อเพื่อจะมาเก็บไว้ในตู้เหมือนเดิมนะคะและอะไรที่นะคะยัง ใช้งานเหมือนกับอายุของเขาเริ่มจะหมดเราก็จะหมุนเวียนเหมือนร้านค้าค่ะเอาของเก่ามาไว้ข้างนอกของใหม่ไว้ข้างในเพราะฉะนั้นของก็จะหมุนเวียนมีการใช้ตลอดเวลางั้นปัญหาในเรื่องของการอับชื้นก็ตัดไปได้ปัญหาในเรื่องของเชื้อราหรืออาหารจะเสียก็ตัดไปได้ในเรื่องของการจะต้องเสียบปลั๊กตู้เย็นก็ไม่ต้องเพราะอาหารของเราเป็นของแห้งที่เก็บไว้ในอุณหภูมิปกติค่ะอันนี้ก็อยากจะมาฝากเพื่อนๆค่ะว่าตรงนี้นะคะ ก็จะได้ให้เพื่อนๆเคลียร์คลายความสงสัยนะคะเผื่อเพื่อนคนไหนจะมีข้อมูลดีๆก็มาแบ่งปันกันในคอมเมนต์ได้นะคะอันนี้ก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมาฝากข้อคิดดีๆค่ะ อารมณ์โกรธของเรานะคะ ก็คือถ้าเราอยากจะหายโกรธง่ายนิดเดียวค่ะ การให้อภัยเท่านั้นเองนะคะ ส่วนผู้ที่เป็นคู่ที่ทำให้เราโกรธหรือเขาโกรธเราเราโกรธเขาเราให้อภัยเขาแล้วเขายังไม่ให้อภัยเรา อันนี้ก็เป็นเรื่องของเขานั่นเองนะคะ แต่สิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขคือตัวเราเอง ให้อภัย ขอบคุณค่ะ แล้วติดตามกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าดีก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆแล้วบอกต่อได้ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ